คม จัดการเรื่องเกี่ยวกับการ เคลียร์อุโมงค์ทุกอุโมงค์ในกรุงเทพมหานคร <laughs> เคลียร์รถไฟฟ้ามาหานะเธอทุกที่มีอุโมงค์ไหมไปเคลียร์ทุกที่เลย โอ้ยมึงจะให้กูตั้งทั้งหมดเลยเหรอ จะให้ตั้งหมดเลยหรือไงอาจารย์ปูเป็นอะไรจิตรกรอ่ะจิตรกรนี่คนนี้เขานี่แล้วจิตรกรต้องเป็นระดับจิตรกรนี่ไม่น้อยหน้าใคร จิตรกรต้องเป็นเลขานายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เลขาเป็นอีบุ๋มขอโทษเลขาเป็นบุ๋มปนัดดาแล้วโอเคจบจิตรกรต้องเป็นอ๋อนี่ไง จิตรกรบุษบาต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนธรรมจิตรกรบุษบา ลีน่าจังเป็นอะไรโอ้ลีน่าจังแกเป็นอะไรไม่ได้หรอกแกนั่งอยู่ประตูน้ำนั่นแหละ ให้แกนั่งอยู่ประตูน้ำนั่นแหละให้แกนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็สนับสนุนสินค้าแกก็พอแล้ว นั่นแหละ เอาสวัสดีทุกคน อู้ตำแหน่งคุณจิตรกรเหมาะมากเลยค่ะรัฐมนตรีวัฒนธรรม ปารีนา ปวีนาหรือปารีนา มึงจะเอาให้ดีก่อนมึงเขียนว่าปารีนาหรือว่าปวีนามึงเอาใครมึงเอามาก่อนปวีนาเขาไม่ใช้กันแล้วปวีนาตอนนี้ โครงสร้างทางด้านร่างกายคงจะไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ให้แกช่วยพี่แจ๊ดอยู่ที่ปทุมธานีอย่างเดียวคุณพี่ปวีนาของฉันตอนนี้ช่วยพี่แจ๊ดที่ปทุมธานีอย่างเดียว โครงสร้างทางร่างกายแกกระดูกกระเดี่ยวแกไม่ไหวแล้วล่ะ ให้แกวิ่งจ็อกกิ้งอยู่แถวนั้นแหละ ช่อเป็นอะไรไม่ได้เพราะว่าช่อโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตมึงเวลามึงจะตั้งใครมึงต้องดูด้วยว่าใครเขาติดคดีอะไรหรือเปล่า กูไม่ใช่ด็อกเตอร์ กูไม่ใช่เศรษฐีทวีไส้นะไปตั้งคนติดคุกไปเป็นรัฐมนตรีทีนี้ตัวเองก็ต้องโดนอเปหิออกจากตำแหน่งโดยศาลรัฐธรรมนูญนะสิเพราะฉะนั้นเวลาจะตั้งใครก็ต้องดูด้วยว่าเขามีคดีอะไรหรือเปล่าใช่ไหม พี่หนุ่มกรรชัยหน่วงกรรชัยหน่วงกรรชัยตั้งไม่ได้ ทำไมล่ะเอาเขาเป็นผู้บริหารช่อง3ถือหุ้นช่อง3ตั้งพี่หนุ่มกรรชัยไปเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยพี่หนุ่มกรรชัยให้แกนั่งอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดพวกมึงขนกันมาหมดแล้วใครจะนั่งพิจารณาคดีอยู่ที่ช่อง3เล่าพี่หนุ่มก็ให้แกนั่งพิจารณาคดีอยู่ที่ช่องนั่นล่ะจะมาตั้งแกเป็นอะไรล่ะ โอเคจบ มีคนแต่งตั้งเจเล้งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ <laughs> เจเล้งแกขายลิปสติกของแกให้ได้ซะก่อน แกจะมาดูลิปสติกของคนอื่นได้ยังไงกัน ถ้าเกิดแกออกมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แกจะต้องขายลิปสติกให้คนทั้งประเทศนะไม่ใช่ขายลิปสติกให้แกคนเดียวนะเพราะฉะนั้นไม่ได้หรอกโอเคนะ โอ้ยหนอ เอาทุกคนทำไมจะมาตั้งกันเองอย่างนี้ล่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้ เอาเจ๊ไฝเอาเจ๊เล้งไม่ได้เอาเจ๊ไฝอีก เจ๊ไฝไปเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว เจ๊ไฝเอาไปเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว ทำไมล่ะเอาก็เฉพาะเจ๊ไฝเนี่ย พวกเชฟ พวกอะไรต่างๆมาทั่วโลกเลยไปนั่งกินไอ้อะไรนะไข่เจียวแกอ่ะมันมาทั่วโลกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มึงนึกดู กินไข่เจียวจานเดียว 4,000 บาทอ่ะแม่งมาทั่วโลกเลยอ่ะอย่าเจ๊ไฝอ่ะ ก็ต้องตั้งให้มันเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวแหละ แพรรี่เป็นอะไรแพรรี่เนี่ย ต้องให้กลับไปบวชเป็นพระใหม่ ทำไมล่ะเอา ก็ตอนนี้พระหายไปครึ่งประเทศแล้วตอนนี้ไม่เหลือพระแล้วแพรรี่นี่ให้แกกลับไปบวชเป็นพระแล้วให้แกเป็นประธานของมัคคทายกอีกทีหนึ่งให้แกบวชเป็นพระเสร็จแล้วก็ให้แกเป็นพระประธานจากนั้นก็ให้แกไป ทำงานภารกิจในการอบรมพระทั่วประเทศ แต่งตั้งเลย โอเค เอาอาจารย์เบียร์อีก โอ้อาจารย์เบียร์แกไม่เป็นอะไรแกห่มขาว อาจารย์เบียร์แกไม่คิดจะเป็นอะไร อาจารย์เบียร์เนี่ยเราต้องให้แกไปเป็นนู่นถ้าเกิดแกจะออกมาจากผ้าขาวอะนะกูก็ต้องให้แกไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา อาจารย์เบียร์น่ะ ทำไมล่ะอุ้ยมึงดูดิขนาดแกนั่งอยู่ตรงนั้นแกยังสั่งแกสอนแกสั่งสอนไปทั่วประเทศเลยอะ อาจารย์เบียร์ต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเว้ยทำไมล่ะโอ้เฉพาะแกนั่งอยู่ตรงนั้นแกไม่ต้องไปออกให้นโยบายอะไรเลยแกนั่งอยู่ใน TikTok แกแหละพอแล้วให้นโยบายครูทั่วประเทศได้เลยอาจารย์เบียร์ให้แกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเลยเพราะว่าแกชอบสั่งชอบสอนแกสอนทุกคนน่ะใครเข้าไปแกก็สอนหมด <laughs> ว่าไงทำไมมึงอ่ะอ๋ออีนี่ อยากจะได้อาจารย์เป็นผู้อ๋ออีนี่แหมกูไม่อยากมีเมียเป็นหมาอย่างมึงหรอกโอ้โหอาจารย์เบียร์ โอเคนะ รัฐมนตรีกีฬาเอาใครดีเรวดีสีเท้ากูนึกถึงคนเดียว เรวดีสีเท้ารู้จักไหม เรวดีสีเท้าค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬา ระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ยมัลลิกาเนี่ยฉันเป็นนายกเนี่ยฉันต้องผ่ากระทรวงท่องเที่ยวแยกออกไปหนึ่งกระทรวงกระทรวงกีฬาแยกออกมาหนึ่งกระทรวงจบไปจะได้ตั้งรัฐมนตรี2 คน กระทรวงคลังล่ะเอา โอ้กระทรวงคลังต้องนี่เลย กระทรวงคลังนี่นึกถึงใครไม่ได้เลย กระทรวงการคลังอะนะ กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังมันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ มันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ มันต้องค้าขายเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจ เอาพิมพ์รีพายเขาจะออกมาได้ยังไงล่ะธุรกิจเขา 3,000 ล้านแล้วเขาจะออกมาได้ยังไงเขาออกมาไม่ได้หรอก เขาออกมาไม่ได้หรอก กระทรวงการคลังนี่ ต้องเอาใครดีว่ากระทรวงการคลังยากนะต้องหาคนนอกอ่ะ เรวัตเหรอเรวัตให้เป็นรองเรวัตให้เป็นบอดี้การ์ดไง เรวัตกลิ่นเกษรเป็นบอดี้การ์ดนายก บิ๊กแต้มเนี่ยเป็นหน้าห้องและเป็นบอดี้การ์ดนายก <laughs> แหมพวกมึงตั้งกันตามใจชอบเลย <laughs> พวกเธอมีชื่อกันอยู่แค่นี้เหรอฮะ ตั้งกันเองก็สนุกดีอะเนาะแล้วท่านเศรษฐพุทธล่ะอ๋อท่านเศรษฐพุทธตอนโอ้ยแกจะมาเป็นเหรอรัฐมนตรีคลัง เชิญแกมาเป็นรัฐมนตรีคลังยากอยู่นะเพราะว่าปัจจุบันแกไปทำงาน ภาคเอกชนได้เงินเดือนเดือนหนึ่งแกได้ตั้งเดือนละตั้งหลายหลายล้านอ่ะ เงินเดือนแก4 ล้าน 5 ล้านแกจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเงินเดือน200,000ได้ยังไงกัน แกจะมาไหมล่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคน หน้าละเอียดผิวละเมียด เนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้ชายหน้าละเอียดเห็นไหม เป็นคนที่ชอบผู้ชายหน้าละเอียดเห็นไหมอันนี้ตอนภาพตอนแต่งงานตอนแต่งงานหล่อยังไงตอนนี้ก็เลยยังหล่ออย่างนั้นเลยเป็นคนหลงรักผัวค่ะ เป็นคนหลงรักผัวตัวเอง เนี่ยผิวดีมากเห็นไหมคุณนัทผิวดีมากเห็นไหม ผิวดีมากค่ะคุณนัทผิวดีมากค่ะ คุณนัทผิวดีมาก คุณนัทผิวดีมากค่ะ รักผัวดูแลผัวหลงรักผัวผัวเราไม่ใช่ผัวใครผัวของเราต้องไหว้ทุกวันรักผัวดูแลผัวเรา รักผัวดูแลผัว take care ผัวดูแลผัวผัวเราไม่ใช่ผัวใครผัวของเราเชิดชูทุกวันเป็นคนเชิดชูผัวรักผัวหลงผัวเป็นคนอย่างนั้นค่ะ เมื่อก่อนดีใจมากที่ได้พอดีว่าคุณนานะขับรถไปขับรถข้ามเขา ขับรถข้ามเขาเสร็จแล้วก็จะเข้าไปบ้านพ่อเพื่อจะไปขอฉันแต่งงานโดยที่ไม่เอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรไปเลยตัวเขาเองไปก่อนก่อนที่จะเอาแม่ไปคือเขาตัวเอาเข้าไปก่อนแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงบ้านพ่อฉันเขาก็ตั้งใจขับรถจากนั้นระหว่างขับรถเขาก็บอกว่าดีใจไหมที่จะได้แต่งงานกับฉันดีใจไหมที่จะได้ดีใจไหมที่จะได้แต่งงานกันดีใจไหมเขาถามฉันว่าดีใจไหมที่จะได้แต่งงานกันเขาถามฉันอย่างนี้ ฉันก็บอกว่าดีใจค่ะเราก็เป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็ต้องแบบมีไว้เชิงไว้ท่านิดนึงแล้วก็ดีใจค่ะแล้วก็พูดแบบนี้นะคะจากนั้นเขาบอกว่าดีใจต้องทำยังไง ดีใจจะต้องทำยังไงเขาพูดอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่เคยรู้ไม่มีประสบการณ์คนมาขอแต่งงานเนาะฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ถามว่าดีใจแล้วต้องทำยังไงฉันก็มองหน้าเขา เขานึกว่าเขาอะนึกว่าฉันจะกระโดดหอมแก้มเขาแต่ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้กระโดดหอมแก้มฉันกำลังเกรงอยู่ว่าฉันจะต้องทำยังไงดีระหว่างที่ฉันคิด คุณนัทเขาก็เลยถามขึ้นว่า ดีใจที่จะได้แต่ดีใจแล้วต้องร้องเพลงยังไงล่ะต้องร้องเพลงอะไรดีนะ เรากำลังขับรถไงเขากำลังขับรถเขาอยากฟังเพลงจากแฟนมั้ง ฉันก็เลยบอกว่า ดีใจร้องเพลงให้ฟังก็ได้ ดีใจจะได้แต่งงาน ก็เลยร้องเพลงให้เขาฟัง ในวันที่เขาไปขอฉันร้องเพลงให้เขาฟัง เพลงอะไรคะดร.มัลลิกา ดีใจจะได้มีผัวจะได้เสียตัวคืนละหลายหนแตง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 แต่ละแหล่งแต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 ่ละแหล่งดีใจจะได้มีผัวจะได้เสียตัวคืนละหลายหนดีใจดีใจดีใจจะได้มีผัวสัก <laughs> ประมาณนั้นแหละจำไม่ได้แล้วว่าร้องว่ายังไงแต่เนื้อร้องประมาณนี้เลย ร้องเพลง ผู้ชายเบรกรถหัวทิ่มเลย ตกใจไม่ขำ เขาขำเขาไม่คิดว่าเขาฉันจะร้องเพลงอะไรแบบนั้นนะ <laughs> แม้กูก็เบรกรถหัวขมำเลย แหมเกือบจะไม่ได้แต่งกันแล้วเจ้าตอนแรกนึกว่าเขาจะถอนมั่นแล้วนะ แต่ในที่สุดเขาก็แต่งงานกับฉันน่ะก็เป็นไม้เท้ายอดพองกระบองยอดเพชรมาบัดนี้แหละ ด้วยเพลงนั้นแหละ ผู้ชายใช้ได้ค่ะลูกชายเป็นสิวเป็นผดใช้สบู่ดำสิวผดดีขึ้นค่ะครีมก็ใช้ได้ค่ะเลิศมาก แม้เนาะ มันก็ต้องสนิทกันเบอร์หนึ่งแหละ มันต้องสนิทกันเบอร์หนึ่ง ก่อนที่เขาจะไปขอเราเป็นก่อนที่เขาจะตั้งใจขับรถไปขอเราอะเราก็ต้องสนิทกันเบอร์หนึ่งแหละเราถึงมั่นใจถึงร้องเพลงไปได้ไงเรามั่นใจมากว่าร้องเพลงนี้เขาต้องไม่ทิ้งเราแน่นอนก็มั่นใจก็ร้องไปก็ต้องสนิทกันเบอร์หนึ่งแหละ ใช่ไหม <laughs> มีคนบอกสวยมักนกตลกมักได้ <laughs> ด็อกเตอร์น่าจะเป็น dating coach มีคนฟังเยอะแน่ dating coach <laughs> โอ้ยบ้า กลยุทธ์ของใครก็ของใครไม่เหมือนกันหรอก ผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงเรียบร้อย ผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงที่ความฉลาดหลักแหลม ผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงตลก ผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงเหมือนแม่ และผู้ชายอีกบางคนเขาก็ชอบผู้ที่ผู้หญิงรวย มันผู้ชายแต่ละคนชอบผู้หญิงไม่เหมือนกัน ไม่สามารถที่จะไป dating coach ได้หรอก ไม่สามารถที่จะไปแบบเป็นโค้ชใครได้หรอก แต่อย่างไรก็ตามแต่สำหรับเราซึ่งเป็นผู้หญิง เราจะต้องเป็นตัวของตัวเอง เท่านั้นแหละ มึงอย่าเป็นอะไรที่เขาอยากให้เป็น มึงต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วมึงจะหาคนนั้นเจอ แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคนะ <laughs> เออ มันมีดาราที่มันมีผู้จัดการ ดาราหลายคนนางเอกนางละครอะไร บางคนเนี่ยมีผู้จัดการดาราอะไรเงี้ย บางทีฉันก็แอบไปนั่งฟังมา คือแต่ละคนเนี่ย คือชอบแบบตกจากสวรรค์ไม่ได้ จุดตกจากที่สูงไม่ได้ มีแฟนไม่หล่อ มีแฟนไม่หล่อก็ไม่ได้ มีแฟนไม่รวยก็ไม่ได้ ดาราเหล่านั้นล้วนอยู่บนคาน เลี้ยงหมาไปวันๆ <laughs> เสียดายอ่ะบางทีนะ <laughs> มึงเข้าใจไหมคือแบบ <coughs> จะลดสเปคตัวเอง ลดความรวยหมื่นล้าน มาเหลือแค่พันล้านก็ลดไม่ได้ ต้องรวยระดับหมื่นล้านถึงจะได้เป็นผัว ทีนี้อายุทะลุเข้าไปจะ50แล้ว มึงคิดว่าใครจะ มึงคิดว่าหมื่นล้านที่ไหนจะเอาคน50ไปเป็นเมียวะล่ะ มันก็ต้องไปเป็น มึงนึกเอาไหมมึงต้องรอให้มันเลิกกับเมียซะก่อนอ่ะ มันต้องกลายเป็นแบบ นึกออกใช่ไหมคือมันไม่ได้อ่ะ คือเราจะสเปควางสเปค การวางสเปคเป็นเรื่องดี แต่ว่าเราต้องวัดการเต้นของหัวใจตัวเอง ไม่ใช่ไปวัดการเต้นของกระเป๋าตัวเอง ถ้าเราอยากจะสร้างครอบครัว หรือว่าเราอยากจะมีเดทที่ดี เราจะต้องวัดที่หัวใจตัวเองเต้นรัวขนาดไหน ดร.มัลลิกาวัดที่หัวใจตัวเอง ว่ามันหัวใจเต้นพองโตขนาดไหนเวลาแบบเดทอะเวลาเดทหัวใจเต้นไหม ถ้าหัวใจไม่เต้นเฉยๆ ต่อให้รวยล้นฟ้าก็ไม่ได้ชอบ เคยมีคนรวยมาจีบดร.มัลลิกานะฉันจะบอกให้สมัยยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย อุ้ยรวยถึงรวยที่สุด และบางคนก็เป็นลูกหลานผู้มีอำนาจอำนาจถึงอำนาจที่สุดบางคนก็เป็นแบบใหญ่โตใหญ่โตที่สุด แหม ระดับฉันนี่มันก็ต้องนิดนึงอะนะ แหมแม่ก็นะระดับแม่นี่ก็นะหน้าตาแม่ก็ไม่ใช่ว่าขี้หมาที่ไหนล่ะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ นะระดับแม่นี่ก็นะ แต่ว่าเวลาคุยแล้วมันแบบเวลาแค่นั่งจิบฉันด้วยความที่ฉันเป็นคนสมองไว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ต้องใช้เวลาเสียฉันกินกาแฟแก้วเดียวแล้วนั่งฟังเขาพูดเนี่ย นั่งเกิน1ชั่วโมงเนี่ยกูเห็นทุกเรื่องเลยแต่ถ้านั่งเกิน3 นาทีเนี่ยเราก็จะเห็นบางเรื่องแต่ถ้าเกิดนั่งกินข้าวเกินชั่วโมงกินข้าวไปคุยไปกินข้าวคุยกันไปประมาณ1ชั่วโมงจิบไวน์ไป2แก้วเท่านั้นแหละกูรู้เลยว่า ผู้ชายคนนี้สมควรจะคบหรือไม่สมควรคบรู้เลย เป็นคนอย่างนั้นน่ะมันเป็นคนจังสั้นน่ะสู่ เป็นคนจังสั้นน่ะ <coughs> สำหรับใน TikTok เนี่ยมันจะมีคูปองรับส่งฟรีนะคะแต่สำหรับในสระอายไลน์เนี่ยส่งฟรีค่ะ อุ้ยว่าแล้วก็เนาะคิดถึง <coughs> พี่ท่านพี่ ฟังเพลงนี้แล้วทำให้นึกถึงเพลงชาติไทยบ่อยๆพอตั้งใจฟังเนื้อหาส่วนตัวเพราะมากครับ <laughs> ดาวมยุรีนี่เกี่ยวข้องอะไรกับเพลงชาติก่อน ฮะ <coughs> อ๋อ ใช่ไหม เพลงชาติที่เราท่องมาตั้งแต่3 ขวบอะเนาะ ทีนี้เราก็เพิ่งจะมาเข้าใจเนื้อหาตอนที่เราโตแล้วประมาณนั้นค่ะ สวัสดีทุกคน มันมีคุณพี่คนหนึ่งที่ มีคุณพี่คนหนึ่งเมื่อกี้อ่ะ คุณพี่ภาคใต้คนหนึ่งเนาะเขาคำถามเขาน่าสนใจมาก คุณพี่กวันดาบอกว่า ด็อกเตอร์ครับพูดถึงเรื่องสถานการณ์ภาคใต้ ว่าเราจะแก้ยังไง ทนกับปัญหามา20 ปีแล้วหมายถึงแสดงว่าพี่ต้องอยู่ภาคใต้ถูกไหม3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมคะ ดร.มัลลิกาขอสรุปสั้นๆอย่างนี้ สถานการณ์ภาคใต้เมื่อก่อนเนี่ยนะคะมันจะมี กองบัญชาการส่วนหน้าที่เราเนี่ยนะคะใช้วิธีการ 3-4 ส่วนนะคะก็คือ มีวัดมีมัสยิดมีโรงเรียนมีบ้านมีอะไรต่างๆคือคอยดูแลกันแต่ปรากฏว่าปัญหามันมาบานปลายเหมือนฝีแตกอะตอนที่ทักษิณชินวัตรดิฉันก็ไม่ได้ว่าไปโทษคุณทักษิณหรืออะไรนะคะแต่ว่าคุณทักษิณไปใช้วิธีที่โหดร้ายในการจัดการปัญหาภาคใต้โดยใช้วิธีการกราดยิง ใช้วิธีการกราดยือนะคะในกลือเซะในตากใบแล้วก็เพื่อนคุณทักษิณนั่นแหละเป็นกองกำลังในพื้นที่แล้วหลังจากนั้นคนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็หนีคดีเป็นอดีตแม่ทัพภาคตอนนี้ก็หนีคดีนอกจากการหนีคดีแล้วเนี่ยคือเป็นสสของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคนนั้นอะที่หนีคดีอะทีนี้โดยสรุปแล้วคือมันทำให้ปัญหาไม่ได้รับการสะสาง นะคะทีนี้ ปัญหาจะได้รับการสะสางก็ต่อเมื่ออะไรจริงๆแล้ว ปัญหาจะได้รับการสะสางก็ต่อเมื่อ คนที่ไปกระทำความผิดอะไรกับพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้เนี่ยเขาต้องติดคุก แต่ปรากฏว่าอดีตแม่ทัพภาคคนที่ ปฏิบัติการคำสั่งเรื่องเหตุการณ์กลือเซะไม่ติดคุกแต่หนีคดี มันทำให้เรื่องที่กำลังจะแก้ไขได้มันกลายเป็นแก้ไขไม่ได้ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองพอเราเนี่ยหาความยุติธรรมกลับคืนให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้มันก็เลยบานปลายเรื่อยๆอันที่สามด้วยอุดมคติอุดมการณ์อะไรก็ตามแต่มันเป็นความเชื่อที่สะสมกันมาแล้วก็ต่างเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันก็กระนั้นเองเนี่ยมันก็ยังต้องมีฝ่ายความมั่นคงคอยไปดูแลเพราะถ้าเกิดยิ่งไม่มี สมมตินะคะถ้ายิ่งไม่มี เนี่ยคุณดูที่จังหวัดชายแดนทางภาค กัมพูชาดิ กัมพูชาเนี่ย เรา เมื่อก่อนกัมพูชาตรงตะเข็บชายแดนกัมพูชาเราไม่มีมาตรการที่เข้มข้นอะไรนักมันก็เลยลุกมาลุกมาลุกมาจนสร้างหมู่บ้านได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเกิดชายแดน ไม่มีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงไม่มีทหาร เราจะยิ่งสูญเสียแผ่นดิน มากเท่ามากมากเท่ามาก จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เช่นกัน จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เช่นกัน สิ่งที่เราจะแก้ไขได้ดีที่สุด ได้ดีที่สุด นั่นก็คือ เรื่องทางฝ่ายความมั่นคงเขาก็ต้องเป็นมาตรการของเขาไป แต่เรื่องเกี่ยวกับการ ใช้จิตวิทยา มวลชน หรือว่าใช้นโยบาย ที่เกี่ยวข้อง กับสิทธิมนุษยชน แล้วก็ให้ความเป็นธรรม กับประชาชนในพื้นที่รวมทั้ง ส่งเสริมกับกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เฟื่องฟู ตรงนี้ดร.มัลลิกาคิดว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราจะต้องสร้างภาคใต้3จังหวัดเนี่ย 1. ให้กลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ 2. ต้องส่งเสริมการก่อสร้างเพื่อให้เป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์ ที่จูงใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก แม้ว่าจะต้องรักษาความปลอดภัยขนาดไหนก็ตาม อันที่3จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคใต้ ไม่ว่าจะทำ โครงการที่เกี่ยวข้อง กับ การสร้างงานสร้างอาชีพ และก็พอเราเนี่ย ทำการสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ได้มากเท่ามาก เด็กๆเยาวชน คนหนุ่มสาวต่างๆก็จะต้องลุกขึ้นมาทำงาน สร้างงานสร้างอาชีพ พอเขามีการมีงานสร้างงานสร้างอาชีพ ดร.มัลลิกามั่นใจว่า สถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ถ้าเราไม่พัฒนายิ่งทิ้งไว้เละเทะเนี่ย มันก็จะยิ่งมีแต่ปัญหา มีทางเดียวที่จะทำได้ โดยใส่ใจคนในพื้นที่โดยให้ความเป็นธรรม แล้วเราต้อง สามารถเข้าใจก็คือเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับอัตลักษณ์ที่แตกต่าง ภาคใต้ไม่ได้ต่างจากภาคเหนือภาคเหนือไม่ได้ต่างจากภาคอีสานภาคอีสานไม่ได้ต่างจากตะเข็บชายแดนกัมพูชา และตะเข็บชายแดนกัมพูชาไม่ได้ต่างจากตะเข็บชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก ดังนั้นพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดทางภาคใต้อย่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าตัวเองเนี่ย นะถูกแยกออกไปเป็นพื้นที่3จังหวัด ที่ทำให้เกิดการพัฒนาเนี่ยช้ากว่าจังหวัดอื่นเพราะว่าเรื่องสถานการณ์หรืออะไรก็ตาม ตะเข็บชายแดนแต่ละที่มีปัญหา ในลักษณะเกี่ยวกับความมั่นคงบั่นทอนที่แตกต่างกันไปแต่มีปัญหาเหมือนกัน มันมีปัญหาเหมือนกัน ที่จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดแถบๆเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การลุกล้ำชายแดนอันเนี้ย ลุกล้ำไม่ใช่เป็นการลุกล้ำโดยที่อธิปไตยประเทศพม่ามาเอาอธิปไตยประเทศเราไม่ใช่แต่เป็นการลุกล้ำในลักษณะที่ว่า แฝงเข้ามาสร้างบ้านเรือนแล้วก็ อยู่เป็นประชากรแฝงโดยที่ไม่มีบัตรประชาชนจนกระทั่งได้บัตรประชาชน อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นทุกตะเข็บชายแดนเลย เกิดแบบนี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาวก็เหมือนกันดร.มัลลิกาไปลงพื้นที่มาแล้ว ประชาชนที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดน featuring กันได้ลูกได้หลานเป็นลูกครึ่งระหว่างกะเหรี่ยงกับคนไทยระหว่างคนไทยกับไทยใหญ่คือมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติ ในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนแต่ภาคเหนือมันโชคดีตรงที่ว่ามันไม่มีประเทศอะไรมาลุกเอาแผ่นดินเราแต่มันกลืนไง มันเกิดการกลืนก็เป็นปัญหา ในแง่ของ อีกรูปแบบหนึ่งเป็นปัญหาความมั่นคงอีกรูปแบบหนึ่งมันเกิดการกลืนมันเกิดการกลืนเลยนะเธอ ไม่ใช่แค่การเสียดินแดน แต่มันเกิดการกลืนพลเมือง กินดินแดน นะมันจึงเกิดปัญหาแบบนี้ส่วนปัญหาเรื่องตะเข็บชายแดนภาคใต้คือมันเกิดปัญหาเรื่อง อัตลักษณ์ที่แตกต่าง แล้วก็ การเกิดเหตุ ที่มันไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นอยู่นั่นเองที่ฝ่ายความมั่นคงต้องดูแลเพราะอย่างไรก็ตามแต่ประเทศไทยเราต้องดูแลอธิปไตยอธิปไตยคือแผ่นดิน ถ้าไม่มีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยชาวบ้านถือกระบอกข้าวหลาม ไปยืนเป็นอปพลเป็นอะไรต่างๆคำถามก็คือว่าถ้าเกิด ประเทศข้างบ้านหรือกลุ่มชนข้างบ้านหรืออะไรก็ตามแต่มาลุก ยึดดินแดน ด้วยประการใดประการหนึ่งด้วยอะไรก็ตามแต่หรือจะเกิดการกลืนดินแดน คุณคิดว่าปัญหาใหญ่เกิดขึ้นมากกว่านั้นไหมเกิดขึ้นมากกว่านั้นจริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน และพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ฉันรู้ว่า ปัตตานียะลา นราธิวาสนี่เป็นแฟน FC ดร.มัลลิกาเยอะมากนะ ดร.มัลลิกาเคยไป นราธิวาสเคยไปปัตตานีเคยไปยะลา ฉันเคยไปนอนที่โรงแรมที่เคยเกิดระบุยอ่ะ ค่ายอิงคยุทธบริหารเนี่ยฉันไปยืนรายงานข่าวอยู่ตรงนั้นแหละ สมัยนั้นเนี่ยไปเสแดงยังไม่ตุยอ่ะ แม่ทัพภาคเนี่ยตรงที่อยู่ตรงอิงคยุทธบริหารเนี่ย ดร.มัลลิกาไปยืนรายงานข่าวอยู่ตรงนั้นเลยตอนนั้นยังมีเกิดระบุยตรงนั้นระบุยตรงนี้อยู่เลยตอนนั้นปี 2545 ดร.มัลลิกาไปรายงานข่าวอยู่แถวนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันไปมาหมดแล้วล่ะเมื่อก่อนภาคใต้เป็นแล้วก็บ้านอาจารย์วันนอร์ฉันเคยไปถ่ายรายการถ่ายรายการทอล์ก ฉันกับทีมงาน ITV เคยไปบ้านอาจารย์วันนอร์ เธอรู้ไหมฉันใส่ชุดที่ฉันใส่อัดรายการที่บ้านอาจารย์วันนอร์ชุดแม่ ชุดของคุณแม่อาจารย์วันนอร์เอาให้ฉันใส่ ชุดฮิญาบอะชุดเนี่ยที่ใส่อย่างเงี้ยฉันใส่เพื่อไปดำเนินรายการที่บ้าน อาจารย์วันนอร์ตอนนั้นแกเป็นรัฐมนตรีคมนาคมสมัยรัฐบาลทักษิณ ฉันน่ะไปนั่งสัมภาษณ์อาจารย์วันนอร์อยู่หน้าบ้านแก แล้ว พี่น้องประชาชนรอบบ้านแกมานั่งล้อมฉันหมดเลยอะ แล้วก็ฉันก็เข้าป่าในเขตจังหวัดยะลาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ฉันไปเที่ยวน้ำตกที่ยะลา ฉันเดินเข้าป่าไปเลยอะไม่มีอะไรเป็นอันตรายเลย ฉันก็ไปเที่ยวในป่าที่จังหวัดยะลาตอนนั้นปี45ฉันยังเข้าไปเที่ยวในป่าจังหวัดยะลาอยู่เลยไปเที่ยวน้ำตก ฉันกับโปรดิวเซอร์ฉัน2 คน 3-4 คนเข้าไปทั้งคันเลย สรุปเลยก็คือว่า ในพื้นที่ตะเข็บในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีอัตลักษณ์มีวัฒนธรรมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ มีความสวยงาม